คือจะพูดว่าไงดีอะ คือจะพูดว่าไงดีอะผมโหลดเกมดีแบบเพราะมันเป็น Star Wars ใช่ อ้าว เราสามารถไปทางนี้ได้อ่ะฮะ แล้วไงต่อ ปุ่มยิงอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าปุ่มยิง auto อะฮะ โอ้ จะเรียกว่าชูบักก้าแล้วเมื่อกี้ โอเค เราสามารถ โอเค มีตัวอย่างแล้ว โอเค เอาละ Stormtrooper อะ แล้วนี่ใครเนี่ย ไม่ดูเลย โอเค โอเค แล้วนี่ใครอะ
Imara Vex as I live and breathe.
ใครวะทำไปแต่ละคนที่คือเราไม่รู้จักนั้นเลย อ้อลืมไป เราไม่เคยดู Star Wars ดีกว่า เอาละ โอเค คือคือผมผมเข้าการตั้งค่าก่อนได้ไหมเออ ตามใจเลยอะ เย่ จะงงอยู่เลย ให้ผมเข้าการตั้งค่าขอร้อง โอเค ขอร้องล่ะรอบหน้า ขอเหอะ ขอเข้าการตั้งค่าได้ไหม ว่าจะแก่ใครเนี่ย อ๋อ Sentinel ว่าแล้ว โอเค เราสามารถเลือกตัวละครได้ งั้น Stormtrooper อันนี้คือสามารถเปิดโล่ได้ใช่ไหมแล้วไงต่อ คือบอกว่าเปิดโล่ได้ แล้ว skill ที่เหลือมาทำอะไรได้ โอเค เอาไปได้กัดไป โอเค เราได้เข้าการตั้งค่าที มันน่าจะมีตั้งปุ่มนะดีๆ นี่แต่ reset to default <laughs> โอ้ เจไดแฮะ โอเคว่าเป้าสะอาดแล้ว รถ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  โอ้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 ย เรียกกองทัพ มา โอ้ โอเค เอาล่ะ ทีมเราไปเจไดกันไป โอเคบีซิสหนึ่งคน ล้างโลก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครเนี่ย โอ้ย โอ้ โอ้โอ้นี่ของแท้ละ โอเคอุ้ยเดือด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  เวกวัก เจไดครับเจไดครับ โอ้ยอ่ะ อาหารลงมา ไปลงไป โอ้ใครเนี่ย <laughs> ว้า อาหาร อ่าปิวเลย แย่จัง โอ้เจไดเจอา ไปโอเคเอ๊ะ ไป
I'm coming for
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Stop! Let me go!
Oh no!
โอ้โหโอ้โหอย่าอย่าอย่า โอเคโอ้ใครอ่ะ ยิงทำไม <laughs> มันอ่าจะพูดว่าไงดี คือมันไม่อินอ่ะ เอาไงดีคือเกมนี้มันไม่อินฮะแบบ แบบเราเข้าไปเล่นประมาณห้านาทีจบเกมอะไรพวกเนี้ย แล้วคือแบบโอ้โหยี่สิบจัดการแค่ยี่สิบตัว ตายหมดถามจริงเหอะคือเพิ่มมาเป็นห้าสิบตัวได้ไหม คือแบบยิงกันห้าสิบตัวแบบตัดสินแพ้ชนะ ไม่ใช่แบบนี้ที่แบบโอ้โหยี่สิบตัว ถามจริงเหอะแบบมันก็จบไวไปดิแล้วดูตัวละครก็เพียงเรื่องนิดเดียวเอาก็ก็คือเกมเพิ่งเปิดแต่เราก็เลยแบบเนี้ย แต่ก็โอเคไม่ได้แย่เจไดโดน what the ผมจะได้ว่าเจไดเป็นมนุษย์ไม่ใช่หรอ มันแบบนอกจากน้อยแล้ว คือมันไม่ได้ iconic ของ Star Wars คือเราอยากมาเล่นอ่ะ เราอยากเห็นแบบโอบิวันพวกนี้ดาร์ธเวเดอร์อะไรพวกนี้ และพวกแกทุกตัวคือใครเนี่ยฮะ มีใครที่สุดก็ไอ้นี่คนเดียวเนี่ย ซึ่งอ่าเอ่อ เอ่อมึงใครเนี่ย
开啦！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